เจ้าของหมาทำโทษสุนัขตัวเองด้วยการเอาน้ำร้อนราดใส่หมาไซบีเรียนฮัสกี้นะคะเพื่อเป็นการทำโทษที่มันขโมยขนมของคนไปกิน แล้วเหตุการณ์นี้มีคลิปบันทึกเอาไว้ได้ด้วยนะคะ เจ้าของหมาเอาน้ำร้อนที่ร้อนๆเดือดๆจากกาเลยราดใส่หลังของหมาค่ะ แล้วเอาหมาเนี่ยผูกเอาไว้แล้วอยู่ในห้องน้ำทีนี้หมามันก็ไม่สามารถเอาตัวรอดหรือว่าหนีได้เพราะว่ามันถูกผูกเอาไว้อย่างนั้น ตอนที่มันโดนน้ำร้อนราดก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดเลย ทีเนี้ยทางมูลนิธิพิทักษ์สัตว์เขาทราบเรื่องเขาก็ตามเรื่องนี้ต่อเพื่อเอาผิดกับเจ้าของหมานะคะ ทางมูลนิธิพิทักษ์สัตว์เขาก็สืบเรื่องจนกระทั่งรู้ว่าผู้หญิงคนที่ทำเนี่ยตอนนั้นทำโทษหมาที่หมามันไปแย่งอาหารของคนกิน ก็เลยใช้วิธีการเอาน้ำร้อนราดหมาเพื่อเป็นการลงโทษ แต่คาดการว่าตอนที่อัดคลิปเอาไว้เนี่ยคงตั้งใจว่าจะประชดแฟน ส่งไปให้กับแฟนดู แต่ว่าเหมือนตอนนั้นแฟนยังไม่อ่านแชทก็เลยส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนของแฟน จนกระทั่งคลิปมันหลุดต่อไปในโลกออนไลน์แล้วมูลนิธิพิทักษ์สัตว์เขาเข้าไปช่วยเหลือ ทางเจ้าของหมาเขาก็ออกมาโพสต์ยอมรับผิดนะคะ หลังจากที่ข่าวนี้คนสนใจเยอะมาก ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนเอาน้ำร้อนราดใส่หมาจริงๆ เนื่องจากว่าหมามันชอบกัดแล้วก็ทำลายข้าวของ แล้วตอนนั้นเองก็จัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ไม่อยู่จริงๆ ยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ยินยอมให้ถูกดำเนินคดีทางกฎหมาย น้องหมาไซบีเรียนตัวนั้นเนี่ยทางเจ้าของเองเขาก็ประกาศหาเจ้าของใหม่เพื่อมาเลี้ยงต่อเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องได้บ้านใหม่แล้ว พอเจ้าของใหม่รับน้องไปเห็นสภาพน้องแล้วก็เลยเอาหมาไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ ต้องโกนขนออกเลยค่ะ เพราะว่าเป็นแผลเวอะหวะทั่วแผ่นหลังเลย แต่ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว แล้วสุนัขตัวที่โดนน้ำร้อนลวกเนี่ยตั้งท้องด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับเจ้าของใหม่ทานข้าวได้มากขึ้นแล้ว แต่ว่าก็ยังเหมือนหวาดผวากลัวคนแปลกหน้าอยู่ ส่วนเรื่องการเอาผิดกับทางเจ้าของหมาคนเดิมที่สาดน้ำร้อนใส่หมา ทางมูลนิธิพิทักษ์สัตว์นะคะทั้ง SOS แล้วก็ Watchdog ก็ไปเอาผิดที่สภ.บางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ในข้อหาทารุณกรรมสัตว์ ตอนนี้รอเพียงแค่เจ้าของมารับทราบข้อกล่าวหาเท่านั้น แล้วเขาก็ฝากไปถึงคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ โดยเฉพาะสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนว่าหมาพันธุ์นี้ลักษณะนิสัยมันค่อนข้างซุกซนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องศึกษาแล้วก็เข้าใจธรรมชาติของเขาก่อนที่จะเอาเขามาดูแล ส่วนน้องหมาตัวที่โดนน้ำร้อนลวกตอนนี้ตั้งท้องอยู่ค่ะ แต่ว่าลูกในท้องเนี่ยหมอบอกว่าปลอดภัยดี ทางมูลนิธิพิทักษ์สัตว์เขาก็ติดต่อกับทางเจ้าของใหม่อยู่นะคะ ถ้าหากว่าหมาคลอดลูกออกมาแล้วอาจจะดูแลไม่ไหว ก็อาจจะต้องประสานหาบ้านให้กับลูกหมาตัวต่อๆไปค่ะ